ครับสวัสดีครับ ช่วงนี้เริ่มมีข่าวปิดกิจการตกงานกันกระทันหันกันบ่อยขึ้นนะเดี๋ยวผมจะมาลองไล่หัวข่าวให้ท่านดูนะ ซึ่งมันมีข่าวที่ฟังแล้วก็ท่านอาจจะรู้สึก เศร้าใจอยู่นะ พิษโควิดโรงงานประกาศปิดกระทันหัน สี่ร้อย ชีวิตกอดกันร้องไห้นี่นะ อันนี้ที่นครศรีธรรมราช ปิดโรงงานที่นครสวรรค์ลอยแพ แปดร้อย ชีวิต พนักงานโรงงานเย็บผ้าตกงานไม่ทันตั้งตัวบริษัทประกาศปิดกิจการไม่แจ้งล่วงหน้า อันนี้ที่ปราจีนบุรีนะ ไม่รอดอีกโรงงานปลดฟ้าผ่าพนักงาน สองร้อย ชีวิต เส้นพด เส้นพิษโควิด อันนี้ที่ที่แหลมฉบังที่ชลบุรีนะ แต่อีกข่าวหนึ่งสะเทือนใจอยู่เนี่ย สื่อเขาพาดหัวอย่างนี้เลย สะเทือนใจเจ้าของโรงงานเลี้ยงข้าวเที่ยงพนักงานก่อนประกาศเลิกจ้างฟ้าผ่า คือกินข้าวเสร็จ แล้วก็ประกาศเลยว่าเลิกจ้าง อันนี้เกิดขึ้นที่ชลบุรีนะ เป็นโรงงานผลิตแล้วก็จำหน่ายพวกสินค้าอุปกรณ์ชิ้นส่วนรถบรรทุกนะครับ อีกสองข่าวนี่วงการสื่อสะเทือนวงการสื่อไทยรัฐเลิกจ้างพนักงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดลินิวส์ปลดฟ้าผ่าลดพนักงานฝ่ายออนไลน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แจ้งว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงาน อันนี้ข่าวเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดนะ แต่มันก็สะท้อนให้เห็นว่า ทั้งหมดเนี่ยเป็นภาพที่ทุกคนไม่อยากเจอไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ว่ามันสะท้อนให้เห็นเลยว่านี่คือ ถึงแม้มันจะเป็นที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนน้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะ แต่ว่ามันก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่า ครึ่งที่เตือนๆกันว่าครึ่งจริงๆคลิปก่อนๆเนี่ยผมก็เคยพูดเรื่องนี้นะ ครึ่งปีหลังเนี่ยจะสาหัสกว่าที่เราเห็นนี่นะ แล้วที่หนักจริงๆเนี่ยรออยู่รอที่จะระเบิดอยู่นะเดี๋ยวไปติดตามกันนะว่าทำไมตุลาคมนี้จะมีการปลดคนกัน อีกเป็นล้านคนแน่นอนเนี่ยนะ เพราะอะไรเดี๋ยวท่านติดตามกัน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะ คือตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปส่องเรื่อง สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยจริงๆมันทั้งทั่วโลกเนี่ยแต่ว่าอันนี้ผมจะเล่าอันนี้เล่าเฉพาะเรื่องของของในเมืองไทยอย่างเดียวเนี่ยนะเศรษฐกิจไทยปีนี้ อย่างที่ผมเล่าเล่ามาหลายคลิปแล้วเนี่ยนะเราก็จะรู้ว่ามันสาหัสเนี่ยนะแล้วทุกสำนักที่มาประเมิน ทางด้านเศรษฐกิจนี่นะจะเห็นว่าต้องอัปเดตกันทุก ระยะระยะแล้วก็อาจจะบางคนบางบางสำนักก็มีการแถลงข่าวมีการเปิดข้อมูลกันมาทุกเดือนทุกเดือนแล้วก็ก็จะเห็นว่ามันแย่ลงกว่าที่เคยประเมินไว้รวมทั้งอันนี้เนี่ยที่จะเล่าวันนี้ก็ทำนองเดียวกันนี่นะ ล่าสุดเนี่ย อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยนะแล้วก็เป็นประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ย ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจเนี่ยหอการค้าไทยเขามีการปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยปีหกสามใหม่นะคือก่อนนี้ไม่นานเนี่ยเขาเคยประมาณการว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะติดลบแค่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างดีๆก็ สามจุดสี่ แต่ที่เขาประเมินใหม่ล่าสุดเนี่ย ติดลบ เก้าจุดสี่ ครับ คือหนักขึ้นไปอีกประมาณเท่าตัว คือหนักขึ้นไปอีกเยอะเลย นี่คือการประเมินสถานการณ์ล่าสุด นั่นหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าไอ้ประเมินก่อนนี้มัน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 ไม่เท่าไหร่เนี่ย แต่ว่าพอประเมินใหม่เนี่ยมันหนักขึ้นเนี่ยมันแย่ลงนะพูดง่ายๆนะ ทีนี้ไอ้ที่มันแย่ๆยังแย่ๆอยู่ คือจริงๆมันแย่ทุกด้านเลยเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยนะ อย่างการส่งออกเนี่ยก็ประเมินว่าจะติดลบ สิบจุดสอง จากเดิมที่อาจจะตรงนี้อาจจะดีหน่อยไม่แย่ไปกว่าเก่านี่คือเดิมที่เขาเคยประเมินว่าจะติดลบ สิบสอง หรือว่าดีๆก็สัก แปดจุดแปด แต่ว่าล่าสุดก็ประเมินว่าติดน่าจะติดลบ สิบจุดสอง คือมันแย่กว่าปีก่อนนี้นะ การลงทุนโดยรวมเนี่ยจะติดลบประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดิมเนี่ยเคยคาดว่าจะติดลบสัก เจ็ดจุดสี่ หรือดีๆหน่อยก็ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ มาประเมินใหม่นี่แย่ แย่ลงนะฮะ นักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศเนี่ยนะ ปีนี้ ประเมินใหม่คาดว่าจะเหลืออยู่สักประมาณ เจ็ด ล้านคนที่นิด เจ็ดจุดศูนย์สาม ล้านคน หายไปประมาณ แปดสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากเดิมก่อนเนี้ยเขาเคยประเมินว่าเอ๊ะที่มันแย่ๆแล้วเนี่ยมันน่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาปีนี้อาจจะช่วงปลายๆปีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยน่าจะได้สักประมาณ แปด ล้านคนกว่าๆจนถึง สิบ ล้านคนนิดๆแต่ว่าประเมินใหม่เนี่ยได้ เจ็ด ล้านนิดๆอย่างที่ว่าเนี่ยนะก็คือแย่แย่ลงไปอีกนะแล้วยิ่งถ้าไปประเมิน รายได้หรือว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศในไตรมาสสองหรือสามเดือนที่สองของปีเนี่ยก็บอกว่าจะที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนะก็คือพฤษภามิถุนากรกฎาคมสามเดือนเนี่ย ติดลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือแย่ที่สุดต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ยซึ่งในปี สี่สิบเอ็ด ที่เป็นปีวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยอันนั้นจะติดลบประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะอันนี้เพื่อให้ท่านได้เห็นภาพนะครับส่วนไตรมาสสามและไตรมาสสี่ปีนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็มองว่ามันน่าจะมีแนวโน้มที่จะทยอยดีขึ้นจากไอ้มาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่น่าจะค่อยๆเป็นผลไปมากขึ้นเนี่ยอย่างที่มีงบกู้ฉุกเฉินอะไรต่างๆที่พรก.กู้เงินที่อัดฉีดลงไปเนี่ยนะในด้านต่างๆทั้งรวมทั้งที่แจกเงินไปแล้วรวมทั้งไอ้งบสี่แสนล้านที่มาที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจที่ว่านี่นะ แล้วก็ไอ้ซอฟต์โลนห้าแสนล้านที่ยังไปไม่ถึงไหนนี่นะ ทีนี้ มาดูว่าไอ้ทั้งหมดที่เป็นมาเนี่ยนะ ที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดวิกฤตโรคระบาดเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย ปีเนี้ย ตั้งแต่เกิดวิกฤตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ประเทศไทยเสียหายไปเท่าไหร่แล้ว เสียหายไปประมาณสอง สองล้านล้านบาทเกือบ สองจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทไป เยอะนะครับ มันเสียหายจากอะไรก็หลักๆก็คือมาจากเนี่ยเราที่เราปิดเมืองปิดโน่นปิดนี่ทำอะไรก็ไม่ได้นี่อย่างที่ว่าช่วงหนึ่งที่ผ่านมานี่นะ ก็คือพูดง่ายๆเรื่องภาคธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารร้านค้าค้าปลีกขนส่งอะไรทั้งหลายเนี่ย เสียหายแล้วก็บันเทิงด้วยเนี่ยนะครับเสียหายไปประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท แล้วก็ภาคการผลิตและการส่งออกเนี่ย เสียหายไปเกือบ ห้าแสนล้านบาท ภัยแล้งอีกต่างหาก ไอเนี้ยอาจจะไม่เกี่ยวกับโควิดก็จริง แต่ว่ามันก็เรื่องส่วนหนึ่งที่เราเศรษฐกิจเสียหายจากภัยแล้งเนี่ย ประมาณเกือบ แปดหมื่น ล้านบาทนะครับ ของปีนี้เนี่ยนะ ทีนี้ เขาบอกว่าถ้าเศรษฐกิจมันยังไม่ฟื้นเนี่ย มันยังแย่ๆอยู่อย่างเงี้ย แล้วลากไปทั้งปีจบปีหกสามเนี่ย มันจะเสียหายรวมไปประมาณ สาม ล้านล้านบาทนะ นี่คือภาพความเสียหายที่ให้ท่านได้เห็น ยกตัวเลขมาให้ดูว่ามันจะเสียหายประมาณเนี้ย เพื่อท่านจะได้เห็นภาพชัดเจนว่าประเทศเราตอนนี้มันวิกฤตและมันจะเสียหายขนาดไหนเนี่ย ทีนี้ไอ้ ไอ้ผลกระทบทั้งหมดเนี่ย มันมีอยู่ธุรกิจอยู่กลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่ของประเทศเนี่ยมีน่าจะประมาณสัก สาม ล้านกว่ารายเนี่ยนะ ก็คือธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ไอ้ตัวย่อภาษาอังกฤษที่เขาเรียกกันว่า เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับ เอส เอ็ม อี บ้านไม่จะว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นบ้านเราหรือบ้านไหนประเทศไหนก็แล้วแต่ เอส เอ็ม อี เนี่ยถือว่าเป็นกำลังสำคัญส่วนหนึ่งของประเทศในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะฮะ เพราะเป็นจะเป็นธุรกิจรายย่อยที่มีเงินหมุนเวียนอยู่เยอะมากเนี่ยนะครับ ทีนี้ ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเขาก็ไปสำรวจว่าไอ้โรคระบาดเนี่ยนะผลกระทบจากโควิดที่มันกระทบ เอส เอ็ม อี เนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง เขาไปสำรวจเมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยจากทั่วประเทศนะครับ แปดร้อย ตัวอย่างเนี่ยนะ ปรากฏว่าผลที่ได้มาก็คือว่าไอ้ที่กระทบถึงกระทบมากที่สุดเนี่ย มีจำนวนเยอะมากถึง หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กระทบปานกลางเนี่ย ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กระทบน้อยเนี่ย สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าส่วนใหญ่นี่กระทบมาก นะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นถึงผมเชื่อว่าถ้าคนที่ทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายอยู่เนี่ย ไอ้ที่บอกไปตะกี้เนี่ย เขารู้สึกด้วยตัวเขาเองมานานอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยนะ แล้วไอ้กลุ่มธุรกิจพวกไหนบ้างที่กระทบเนี่ยนี่มาตอกย้ำกันอีกทีนึง ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าใครที่ติดตามข่าวเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้ว ก็คือพวกกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยว โรงแรมที่พักร้านอาหาร สุขภาพ ความงาม อัญมณี และก็หัตถกรรม ไอ้พวกเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกี่ยวข้องผูกโยงกับกลุ่มอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นหลัก อันนี้กระทบมากที่สุดเลยเนี่ยนะ ทีนี้ถามว่า ทั้งหมดเนี้ยอยู่ในอาการอย่างเนี้ยแล้วมันสถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้นยังไม่ฟื้นขึ้นเนี่ยกลุ่ม เอส เอ็ม อี เหล่านี้ เขาจะลากเขาจะยื้อไปได้ยาวแค่ไหนเนี่ยนะทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเขาก็ไปถามว่าถ้าไม่มีรายได้เข้ามาหรือเข้ามาน้อยมากเนี่ย จะประคองธุรกิจไปได้นานเท่าไหร่ คือไม่มีไม่มีรายได้เข้ามาเนี่ย หรือน้อยมากเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยจะยื้อจะประคองตัวเองไปได้นานแค่ไหนเขาก็ไปถามบรรดา เอส เอ็ม อี ทั้งหลายเนี่ยนะ เฉลี่ยเนี่ยออกมาว่าอยู่ที่ประมาณหกเดือน หกเดือนจากนี้ไป หก ไอ้นี่เฉลี่ยนะ นี่เดี๋ยวผมมาไล่ให้ดูว่ามันจะมีพวกหนึ่งยื้อได้สามเดือน พวกหนึ่งยื้อได้หกเดือน พวกหนึ่งยื้อได้เก้าเดือน ที่จะเล่าต่อไปนี้ใครทำงานอยู่กับกลุ่มธุรกิจไหนฟังให้ดีนะครับ ถ้าท่านเป็นพนักงานเป็นคนอยู่กับโรงงานหรือทำงานอยู่กับกลุ่มธุรกิจไหน ต่อไปนี้คือพวกที่จะ ยื้อ หรือว่าจะลากตัวเองไปได้นานสักเท่าไหร่ คือจะอึดได้อีกเท่าไหร่นี่นะ พวกที่ประคองตัวเองไปได้อีกสักสามเดือนเนี่ยคือกลุ่มธุรกิจชิ้นส่วนยานยนต์ อันนี้ปิดไปก็เยอะแล้วนะ แต่ว่าที่เหลือนี่เขาบอกว่าเขาจะอยู่ไปได้อีกสามเดือน ถ้าไม่มีรายได้ หรือว่าเข้ามาน้อยมาก หรือไม่มีการช่วยเหลืออย่างมีผลจริงๆเข้ามาเนี่ยนะ ธุรกิจยานยนต์จะอยู่ได้อีกแค่สามเดือน ใครที่ทำธุรกิจนี้อยู่ อยู่กับธุรกิจนี้เป็นพนักงานอยู่โรงงานหรืออะไรก็แล้วแต่ เช็คอาการให้ดีๆนะ ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ย จะประคองอยู่ได้อีกหกเดือน อีกหกเดือนมีอะไรบ้าง ฟังให้ดีนะครับ ใครอยู่กับกลุ่มนี้ กลุ่มธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม ธุรกิจอาหารไม่ใช่ร้านอาหารนะ พวกธุรกิจอาหารทั้งหลายเนี่ย ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม อัญมณีและเครื่องประดับ ค้าส่ง ท่องเที่ยวและสันทนาการ โรงแรมและเกสต์เฮาส์ ขนส่งและโลจิสติกส์ ก่อสร้างและพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ใครอยู่ในธุรกิจนี้บ้าง เช็คอาการให้ดีๆนะ จะ ยื้อได้ คือถ้าไม่มีรายได้เลย จะยื้อได้แค่หกเดือนนะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มสุดท้าย อันนี้จะยื้อได้ประมาณสักเก้าเดือน ถ้าไม่มีรายได้เข้ามาเลยนะ ก็คือกลุ่มธุรกิจสิ่งทอแฟชั่น หัตถกรรม ธุรกิจพลาสติกและยาง ธุรกิจสิ่งพิมพ์ ธุรกิจเฟอร์นิธุรกิจสิ่งพิมพ์นี่ก็ตายไปเยอะนะ ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์และผลิตภัณฑ์จากไม้ ธุรกิจค้าปลีก แล้วก็พวกธุรกิจร้านอาหารและภัตตาคารนะฮะ ธุรกิจบริการด้านความงาม กลุ่มเนี้ย ที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยอยู่ได้ประมาณอีกเก้าเดือน ถ้าไม่มีรายได้เลยนะครับ ถามว่าไอ้ที่เขาแย่ๆกันอยู่เนี่ย เขาอยากให้รัฐบาลช่วยอะไรไหม เขาอยากให้ช่วยมานานแล้วนะครับ เขาก็ร้องขอโอดโอยมานานแล้วฮะ เพราะว่าไอ้วิกฤตที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นแบบ ไม่ใช่เพราะเขาทำธุรกิจไม่ดี ทำธุรกิจไม่เป็น แต่ว่ามันวิกฤต มันเป็นวิกฤตของชาติ เป็นวิกฤตของโลก กระทบเขาเนี่ยนะ ข้อเสนอของผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ย เขาอยากให้ภาครัฐนี่ช่วยเหลือเรื่องอุดหนุน ให้ผู้ประกอบการทั้งที่เขาต้องการทั้งเรื่องซอฟท์โลน หรือว่าเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ ไอ้ที่รัฐบาลแบงก์ชาติปล่อยผ่านแบงก์พาณิชย์ห้าแสนล้าน เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อเนี่ยนะ แล้วก็เขาต้องการเงินตรงนี้ไปเสริมสภาพคล่อง มีเพื่อที่ไปจ่ายเงินเดือนค่าจ้างจ่ายวัตถุดิบจ่ายอะไรต่างๆเนี่ยนะ และอีกอย่างก็คือขอการเรื่องพักชำระหนี้และลดภาษี พักชำระหนี้เนี่ยเข้าใจว่ามันจะจบที่กันยาเนี่ยแต่เรื่องลดภาษีเรื่องอะไรเนี่ย น่าจะ ต้องออกมาตรการใหม่เข้ามาไอ้ทั้งหมดเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีการเสนอมีคนเสนอเข้ามาเรื่องลดภาษีเรื่องพักชำระหนี้พักชำระหนี้เนี่ยเขามีการเสนอว่ามันน่าจะ ลากยาวๆไปเลยพักชำระกันสองปีไปเลย ไปจบที่ ปีหกห้าไปเลยเพื่อให้เขาได้หายใจ เรื่องพักชำระหนี้เนี่ยนะไอเนี้ยมันก็เป็นประเด็นที่มีการพูดกันอยู่เนี่ยนะ ทีนี้ รัฐบาลจะช่วยยังไง ควรจะช่วยยังไงไม่ใช่รัฐบาลจะช่วยยังไง มันมีการเสนอทางออกที่รัฐบาลน่าจะช่วยนี่อาจารย์ธนวัฒน์ พลวิชัยก็บอกงี้เขาบอกว่าเม็ดเงินงบประมาณตามแผนฟื้นฟูเนี่ย ตามแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจซึ่งมีวงเงินอยู่ สี่แสนล้านบาทเนี่ย เขาบอกไอ้งบส่วนเนี้ยที่ผมเห็นรัฐบาลอนุครม.อนุมัติกันทุกวันอังคารเนี่ยนะตามโครงการที่ให้แต่ละจังหวัดเสนอมาเนี่ย บางจังหวัดก็เสนอออกมาใช้ได้บางจังหวัดก็เสนอมาไม่ค่อยได้เรื่องก็ตกไปอะไรเงี้ย เงินตรงเนี้ยมันยังไม่ถูกอัดฉีดเข้าระบบเศรษฐกิจในปีนี้สักเท่าไหร่ ไอ้สี่แสนล้านบาทเนี่ยผมไม่แน่ใจเดือนนี้ลงไปได้สักเท่าไหร่ยังน้อยมากเลยนะมันเท่ากับว่าไอ้เงินที่มีอยู่เนี่ยแต่มันยังไม่สามารถปล่อยลงไปในการไป เข้าสู่โครงการต่างๆในจังหวัดต่างๆได้เนี่ยนะคือมันลงไปช้านะกว่าพิจารณากว่าจะอนุมัติได้เนี่ย ทีนี้ข้อเสนอแนะก็คือภาครัฐเนี่ยต้องไปเพิ่มการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยมาตรการใหม่ๆนะเช่นไปเร่งดำเนินนโยบายเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจแบบชิมช็อปใช้เป็นเนี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะว่ามันได้ผลเหมือนคราวที่แล้วเนี่ยเขาไม่รู้สึกว่าหลายคนก็พอใจนะครับเรื่องชิมช็อปใช้เนี่ยเพื่อให้เงินมันลงไปหมุนเวียนในระบบการค้าการขายทั่วประเทศโดยเฉพาะเรื่อง เอส เอ็ม อี เนี่ยไปหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ ฐานรากได้นี่นะฮะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนักวิชาการหรือว่าเอกชนเนี่ยเขาเสนอเขาต้องการเนี่ยให้ทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ตอนนี้คณะรัฐมนตรีก็แต่งตั้งใหม่แล้วเนี่ยนะครับ เร่งออกมาตรการเพิ่มเติมในการพยุงเศรษฐกิจ แต่ว่าไม่ควรใช้รูปแบบการแจกเงินเหมือนที่ผ่านมาที่ให้กันอะไรนะฮะ เดือนละห้าร้อย สามเดือนมั่งอะไรเนี้ยแจกเงินกลุ่มโน้นกลุ่มกลุ่มกลุ่มคนตกงานคนที่คนที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาด กลุ่มเกษตรกรอะไรทั้งหลายนี่นะฮะ ก็เขาบอกว่าไม่ควรจะไปแจกเงินแบบนั้นอีกแล้วเนี่ยนะแต่ว่า ควรจะไปผลักดันยังไงก็แล้วแต่เนี่ยให้เกิดการจ้างงานในท้องถิ่น ก็จริงๆไอ้งบสี่แสนล้านเนี่ยที่ว่าเนี่ยมันก็คือโครงการของแต่ละจังหวัดที่ต้องเสนอมา แล้วก็เสนอกันไปแล้วเนี่ยกำลังพิจารณาอยู่เนี่ยนะเข้าท่าบ้างไม่เข้าท่าบ้างอย่างที่บอกก็บอก รัฐบาลเนี่ยควรจะไปผลักดันให้เกิดการจ้างงานในท้องถิ่นเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาบอกว่าไอ้การจ้างงานท้องถิ่นเนี่ยแม้ว่ามันจะเกิดประสิทธิผลประสิทธิภาพประสิทธิผลต่ำกว่าโครงการอื่นเนี่ย แต่ว่าผลที่ได้เนี่ยมันจะทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขามีรายได้ คือมีรายได้จากรูปแบบการทำงานการจ้างงานนะฮะ ซึ่งไอ้ไอ้เม็ดเงินตรงเนี้ยมันก็จะไปเกิดเงินหมุนเวียนในท้องถิ่นเนี่ยหลายรอบ มันมันจะทำให้การเศรษฐกิจมันหมุนเวียนขึ้นมา คือมันจะมีเงินจับจ่ายอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยเพราะมันเกิดการจ้างงานในท้องถิ่น มันก็จะเกิดการจับจ่ายใช้สอยในท้องถิ่นเนี่ยหลายรอบ ไอ้ตรงเนี้ยมันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เนี่ยนะ และอีกเรื่องนึงที่เขาต้องการเห็นก็คือว่า ไอ้ปัญหาเรื่อง เอส เอ็ม อี ที่พูดตะกี้เนี่ยนะครับว่า ควรจะต้องเร่งผ่อนคลายเนี่ยให้ เอส เอ็ม อี ที่กำลังย่ำแย่ที่บอกว่าจะอยู่ได้สามเดือนหกเดือนเก้าเดือนอะไรเนี่ยนะ เข้าถึงแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำหรือว่าไอ้ซอฟท์โลนของแบงก์เนี่ยนะ ที่แบงก์ชาติปล่อยผ่านแบงก์พาณิชย์เนี่ยนะ ไอ้วงเงินห้าแสนล้านบาทที่ว่าเนี่ยไอ้ซอฟท์โลนเนี่ยนะซึ่งออกมา ระยะนานพอสมควรแล้วเนี่ย แต่ผมเช็คล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณวันที่สามเดือนแปด เดือนสิงหา ที่ผ่านมาเนี่ย เพิ่งจะปล่อยไปได้แค่หนึ่งแสนล้านหน่อยๆเท่านั้นเองจากห้าแสนล้านนะครับแต่ขณะที่ไอ้เงินก้อนเนี้ยมันมี เอส เอ็ม อี ที่รอรออยากได้มากเนี่ยแต่ว่าแบงก์พาณิชย์เนี่ย เลือกที่จะปล่อยให้เฉพาะ กลุ่มหรือว่ารายที่เขามั่นใจว่าไม่เป็นหนี้เสียตามมาเนี่ยนะ เพื่อหลายกรณีเนี่ยแบงก์พาณิชย์ก็เลยขอหลักทรัพย์ค้ำประกันแล้วก็อยากให้ทางบยสหรือว่าบริษัทประกันสินเชื่อประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมเนี่ยเข้ามาช่วยค้ำประกันคือแบงก์พาณิชย์เนี่ยเขาไม่กล้าปล่อย คือเราจะไปโทษเขาก็ไม่ได้นะครับเพราะถ้าปล่อยให้ธุรกิจที่กำลังแย่ๆอยู่เนี่ยรายได้ก็ไม่มีเนี่ยนะหลักทรัพย์ค้ำประกันก็ไม่มีเนี่ย แล้วปล่อยไปแล้วเนี่ยพอมันหนี้เสียเนี่ยเขาจะทำยังไงถ้าหนี้เสียเยอะๆนี่แบงก์พาณิชย์ก็แย่เหมือนกันนะครับอันเนี้ย ก็ต้องรัฐบาลก็ต้องไปหาวิธีการอย่างเช่นให้บยสเข้าไปค้ำประกันหรือว่ารัฐบาลจะไปค้ำประกันหรือจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องเร่งไปช่วยตรงนี้อยู่เพราะเขาจะอยู่กันไม่ได้และนั่นหมายถึงว่าพออยู่ไม่ได้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับแล้วผมไม่รู้ว่าไอ้มาตรการที่เสนอขอรัฐบาลไปเนี่ยว่าให้ช่วยไปเร่งผ่อนคลายให้ เอส เอ็ม อี เขาได้เงินกู้ซอฟท์โลนเร็วๆเนี่ยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเร็วๆเนี่ยเขาจะตายกันอยู่แล้วเนี่ยภาษาชาวชาวบ้านเนี่ยก็เลยตอนนี้นอนพังงาบพังงาบอยู่แล้วเนี่ยนะ เขาอยากได้เงินไปหมุนเวียนไปหล่อเลี้ยงเขาเนี่ย ถ้า ภายในสามเดือนหกเดือนเก้าเดือนเนี่ยไม่ทันเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่า เอส เอ็ม อี ที่มีปัญหาสภาพคล่องเนี่ย ช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ย ถ้าไปไม่รอด มีแนวโน้มว่าอาจจะต้องปลดคนประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนคน ปีนี้นะครับปลายปีที่เหลืออีก ห้าหก เดือนเนี่ย อาจจะเข้าไปสู่วิกฤตที่มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ก็คือต้องปิดกิจการคือต้องเจ๊งอ่ะพูดง่ายๆและก็ต้องปลดคนประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนคน แล้ว อาจารย์ธนวัฒน์บอกว่าตุลาคมเนี้ย ตุลาคมหกสามเนี่ย เราจะได้เห็นการปลดคนประมาณล้านคน ถ้าทุกอย่างไม่มีอะไรดีขึ้นเนี่ย จะได้เห็นการปลดคนหรือคนตกงานล้านคนแน่นอนตุลานี้เนี่ย นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ เอามาอัปเดตให้ท่านฟังเพื่อให้ท่านได้รู้ว่า วันเนี้ย เอส เอ็ม อี กำลังแย่หนัก แล้วใครที่อยู่ในกลุ่มธุรกิจต่างๆที่ผมเล่าไปตะกี้เนี่ย ถ้าท่าน จำไม่ได้อยากจะ ก็ย้อนกลับไปฟังใหม่เนี่ยนะ คือถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือเรื่องสภาพคล่องหรือว่า มีการ เศรษฐกิจมันไม่ฟื้นขึ้นมาหรือธุรกิจมันไม่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยนะ เอส เอ็ม อี จะต้องปิดกิจการอีกเพียบแน่นอน แล้วก็คนที่จะตกงานกันเป็นล้านที่เราจะได้เห็นแน่นอนกันในปีนี้เนี่ยนะ นี่คือ Spotlight ยี่สิบสี่ กับผมพิสิทธิ์แทนทิว แล้วเจอกันใหม่ครับ